บุฟเฟ่ปิ้งย่างซูชิอาหารญี่ปุ่นแบบจุกๆ แซลมอนนี่คือลายสวยมาก เอ็นกาวาโรแล้วข้างบนน่าจะเป็นแบบว่ามันปูนี่ ไฮไลท์ที่นี่เป็นอูนิแล้วก็อิคุระ นี่น่าจะเป็นกุ้งโบตันไหม สดมาก คือเนื้อพรีเมียมมากเอาดีๆ สำหรับคนที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไปกับช่องเม่ามอยนะคะ สำหรับคนที่ดูหลายคลิปและยังไม่กด Subscribe ใจร้ายอ่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่เม่ามอยเช่งแล้ว โอ้โห มันเบิกบานร่าเริงเป็นพิเศษเลยนะคุณผู้ชมเพราะว่าวันนี้เป็นวันแรก ที่เขาคลายล็อกดาวน์พอคลายปุ๊บกูมาปั๊บเลยคุณผู้ชมนะมันอัดอั้นมากๆมันอัดอั้นจริงๆมันมีอาหารบางอย่างที่กินที่บ้านแล้วมันไม่ work ดังนั้นวันนี้ค่ะคลายล็อกดาวน์นั่งกินที่ร้านได้ปุ๊บเราก็มาอยู่ที่เมกะบางนาคุณผู้ชมวันนี้จะมากินบุฟเฟ่ปิ้งย่างซูชิอาหารญี่ปุ่นแบบจุกๆเรากำลังจะมากิน Neta Grill Neta Grill นี่เป็นร้านบุฟเฟ่ปิ้งย่างอาหารญี่ปุ่นที่น่าจะติด top ของเมืองไทยเราเลยนะคุ้มอร่อยสดที่สำคัญจุกทุกอย่างไปวันนี้ 1,299 บวกบวกเราเอาแบบแพงสุดนี่ ก่อนเข้าไปอย่าลืม กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะปกติช่องเราเป็นช่องที่ไปรีวิวอาหารนอกบ้านโอ้โหพอมันกักตัวมันปิดมันอยู่บ้านอย่างเดียวมันแบบเหงามันว้าเว่เหลือเกินวันนี้ได้ออกมานะมันดีใจจริงๆนะคะคุณผู้ชมไปเราไปกินบุฟเฟ่กันดีกว่า มาแล้วคุณผู้ชมนะเข้ามาที่ร้านนะคะเราก็เลือกแพ็กเกจนะมันจะมีหลายราคาเริ่มต้นที่499นะคะจนถึง 1,499 เลยตอนนี้อาหารมาครบแล้วนะคะโอ้โหบอกเลยว่าหิวมากกว่าจะรอครบทั้งหมดเนี่ยนะคุณผู้ชม เรามีแยกกันง่ายๆนะคะเป็นส่วนของเนื้อแล้วก็หมูนะคะจะมีในส่วนของเนื้อวัวเนื้อหมูเป็นวากิวอย่างดีแล้วก็มีส่วนของซาซิมิ มีซูชิ มีทะเลที่เอามาปิ้งนะคุณผู้ชมแล้วก็จะมีพวกแบบปูไข่ดองด้วยแซลมอนราดแซลมอนแซบอะไรเงี้ยเป็นพวกแบบทะเลแล้วก็จริงๆมันจะมีพวกของทานเล่นอีกมากมายเลยเมนูมันเยอะมากถ้ามาเรียงตรงนี้มันก็จะไม่หมดนะครับคุณผู้ชมดังนั้นใครมาก็อยากกินอะไรก็ติ๊กๆเอาแล้วดูเมนูมันเยอะมากคือมีเป็นร้อยอะนะคุณผู้ชมแต่ว่ามื้อ อย่างนี้นะคะถ้าเราไม่มีคินดูเป็นตัวช่วยเราอ้วนตายเลยคุณผู้ชมคินดูก็คืออาหารเสริมที่ช่วยบล็อกแป้งบล็อกไขมันนะคะเพิ่มอัตราการเผาผลาญของเรา แล้วก็มีดีท็อกซ์ด้วยทำให้แบบเอวคอดพุงยุบคือบอกเลยว่าตอนนี้ รักคินดูมากเพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาว่าไม่มีคินดูเขาว่าอ้วนตายเลยคุณผู้ชมนะตอนนี้คือผอมแบบ lovely อ่ะผอมแบบมีความสุขปีที่แล้วอ้วนมากนะคุณผู้ชมเราก็เลยพยายามหาตัวช่วยเขาบอกกระจังนั่งคุยกันแบบทำยังไงดีมึงอะไรเงี้ย ก็เลยคุยกับโรงงานแล้วก็ develop มา1ปีเต็มๆนะคุณผู้ชมกว่าจะได้เป็นคินดูตัวนี้ออกมานะคะก็ใครสนใจ add ไลน์ตรงนี้ได้เลย1เม็ดก่อนอาหารเอาอยู่นะคะ ขอเริ่มต้นกันด้วยซูชิก่อนนะคุณผู้ชมนี่ ไฮไลท์ที่นี่เป็นอูนิแล้วก็อิคุระก็คือเป็นไข่หอยเม่นแล้วก็ไข่แซลมอนนะกินแบบสดๆเช็คความสดกันก่อน อุ้ยดีมากเลยนี่ เมื่อกี้ มันมีเป็นซูชิฟัวกรามาก่อนจานหนึ่งไม่ไหวนะคะลงท้องไปก่อนแล้วเพราะว่าหิว นี่ เองก็ว่าโรแล้วข้างบนน่าจะเป็นแบบว่ามันปูนี่ ความจริงร้านนี้เขามากินบ่อยแต่ยังไม่เคยถ่ายมันคือความสุดปังอันนี้เป็นแซลมอน มานี่ อันนี้เป็นแซลมอนน่าจะ burn ไฟมาแล้วข้างบนน่าจะเป็นฟัวกรานะคะ ชมว่าที่นี่ ทำฟัวกราดีมากดีแบบโอ้โหอะ ดีแบบโอ้โห ไม่เลี่ยนเลยอันนี้น่าจะเป็นมันปูปะ มีกระเทียมมา ไม่ไหวจะเคลียร์ ดีทุกอย่างเลย
มันแห้งแล้วมั้ง
หอยเชลล์กับชีส อร่อยทุกอย่างเปิดวันแรกคือคนแบบเยอะแล้วว่าคุณผู้ชมเต็มโต๊ะเต็มเลยแต่ว่าเขาเว้นมีการเว้นที่ใหม่เนาะ วันนี้เปิดวันแรกนะ ของสดทุกอย่างเลยคือไม่มีอะไรค้างสต็อกไว้อะ มีไม่กินหรอ
กินฮะกินหอย
อ๋อ จะให้ดู เป็นแบบ เหมือนก้ามปูซูไวอะ จิ้มกับซีฟู้ด
อืม
ดีงามมาทำแปลกนะ นี่ คือเนื้อพรีเมียมมาก เอาดีๆ เนื้อดีมาก โอ้โห
เนื้อนุ่มมาก
เนื้อนุ่มมากจริง อิคุระนะคะ ไข่ปลาแซลมอน สดมาก คือไม่มีอะไรคาวเลยอ่ะ โอ้ย มือทำไมสั่นขนาดนั้นนะ มา เนื้อมีหลายส่วนนะ สามารถจะเลือกส่วนที่คุณผู้ชมชอบกินได้เลย แต่ว่าถ้าให้แนะนำนะ เนื้อส่วนที่ติดซี่โครงเนี่ย จะค่อนข้างที่จะนิ่ม แต่ว่าแล้วแต่ จะถามว่าชิ้นนี้เป็นส่วนไหน ไม่รู้ค่ะนะคะ ยิ่งสุกแล้วยิ่งดูไม่ออก แต่ว่าบอกเลยว่านุ่มทุกชิ้น
เอาหอยอีกเปล่า
ไม่เอาแล้วเอาดู เมื่อกี้น่าจะเป็นโจคารูบิ นี่ เอ็นกาวะเบิร์น อ๋อ ซาซิมิมาดูนี่ นี่น่าจะเป็นกุ้งโบตันไหม สดมาก นี่ไม่จิ้มอะไรเลยเนี่ย อ๋อ ไม่กินอะไรแก ไม่บอก แล้วว่าอย่า <coughs> ปิ้งไหม้นะ อ่ะ
อืม อืม
ซูชิอร่อยมากแล้วก็คำกำลังดีแล้วก็ข้าวไม่เยอะ นี่อันนี้เป็น โฮตาเตะ โอ้โห เนี่ย ไม่กินกุ้งเหรอ
เดี๋ยวกิน
ยกซูชิออกนะคะมาเป็นชุดเนื้อเราจะเอาเนื้อมาลงปิ้งบ้าง อย่างที่บอกเนื้อเนี่ยใครชอบกินส่วนไหนก็เลือกเอาแต่ว่าเขามาให้เขาจัดมาให้เลย โอ้ยฟินฟิน คือบอกเลยว่าอาหารญี่ปุ่นนะโดยเฉพาะ พวกซูชิอ่ะคุณผู้ชมมันกินที่บ้านไม่รอดสั่งมาทีไรเละทุกที ยกเว้นว่าจะสั่งพวกที่เป็นแบบ feel แบบโอมากาเสะแบบกล่องอ่ะอันนั้นน่ะไม่เละแต่โอ้โหแพงเหลือเกิน ซาซิมินะคะ แซลมอนนี่คือลายสวยมาก อย่างที่บอกว่าของกินเล่นเขาเยอะมากนะมีอูนิอ่ะเอาดีๆ มีอูนิอ่ะมีชิมอูนิยัง
อืม
คือมีอูนิอ่ะ เฮ้ โฮตาเตะ
นี่คือ สุด
เนื้อดีมาก เนื้อคือดีไม่ไหวแล้วอะ เขามีไข่มาให้เราชุบด้วยนะปกติเนื้อแบบนี้คุณผู้ชมเราไม่ต้องย่างทิ้งไว้เราแบบ ปิ้งไปกินไป ให้มันแบบเพราะมันสุกเร็วอยู่แล้วนะคะที่ร้านดูมาตรการแบบปลอดภัยไม่ต้องห่วงเลย น้ำเนี่ยไม่ให้เราไปตักเองนะคะสั่งแล้วเขาก็จะมาเสิร์ฟให้ที่โต๊ะ เนื้อขนาดปิ้งสุกยังแบบยังไม่แข็งเลย ลืมบอกว่าสำหรับคอหมูนะคะหมูเขามีหมดนะสามชั้นแต่ว่าคุณผู้ชม ท้องเรามีพื้นที่จำกัดนะคะวันนี้มาเพื่อเนื้อและซูชิบอกเลย นี่ไม่ได้กินเนื้อย่างเลยนะตั้งแต่มันปิดอ่ะ เพราะว่า กินแต่หมูกระทะ เนื้อย่างถ้าจะให้อร่อยมันต้องปิ้งเตาถ่านไงเพราะกินที่บ้านเรามันก็แบบขี้เกียจจุดเตาถ่านอ่ะเนี่ยเตาไฟฟ้า โอ้โห อุ้ยลืมเลย ลืมบอกเขามีอาหารแบบหลากหลายนะจริงๆมีอส่วนด้วยนะไม่ได้สั่ง เห็นโต๊ะข้างหลังพูดพอดีก็เลยนึกขึ้นได้ ไม่เร็วไม่เร็ว กล้ามปูชูไว โหวันนี้กินซูชิจุกมาก สะใจกินอยู่
ดูเหมือนปลาไม่สุก อืม
โอโทโร่ เป็นส่วนที่ดีที่สุดของปลาแซลมอนเฮ้ยโอโทโร่นี่เป็นส่วนที่ดีที่สุดของปลาทูน่า
อืม อืม
ส่วนที่นิ่มที่สุดแล้วก็มีไขมันแทรกอยู่พอดีที่สุดคุณผู้ชมขา เดี๋ยวจะขออนุญาตไปกินต่อแต่ว่าวันนี้มันเป็นบุฟเฟ่ ก็เลยจะรีบไปให้มอสมากินด้วยนะคะ วันแรกเปิดปุ๊บมาปั๊บเลยค่ะบ่งบอกได้ถึงความอัดอั้นนะคะก็ เดี๋ยวจะรีบไปถ่ายข้างนอกซะให้จุกๆเพราะว่าไม่รู้ว่าเดี๋ยวจะปิดอีกหรือเปล่านะคุณผู้ชมบอกตามตรง ถ่ายอยู่บ้านแล้วมันเหงาหง่อยนะคะวันนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้นะคะใครอยากมากินบุฟเฟ่ปิ้งย่าง แล้วก็ซูชิอาหารญี่ปุ่นซาซิมิแบบจุกๆปังๆก็ต้อง Neta Grill นะคะ Neta Grill มีหลายสาขารายละเอียดเขาใส่ไว้ให้ในคอมเมนต์แล้วนะคะไปดูกันได้ใกล้ที่ไหนไปกินที่นั่นนะคุณผู้ชมมีหลายราคาเริ่มต้นที่499ให้เลือกนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กับช่องเม่ามอยด้วย แล้วก็คลิปหน้าเราจะไปทำอะไรที่ไหนฝากติดตามด้วยนะคะ คลิปนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย ลืมเลยว่าจะถ่ายมอสกินจนมอสกินจะหมดแล้ว
อันนี้อะไรอ่ะอร่อยมากนะ
อันนี้เหรอ อันเนี้ยเป็นเนื้ออึ่ง แล้วก็ข้างบนเขาจะ top มา
ท็อปมาด้วยอะไร
ไข่ปลาชะโด
ไม่แต่อร่อยอ่ะ
ใช่เหรอ ไม่ใช่
ใช่
ไอ้บ้า เนื้อวากิวแล้วข้างบนเป็น มันปู
อืม อร่อยจัง
อร่อยเหรอ
อืม
หน้ามันก็ไม่ดำนะมอสมั่ว
โอ้โห ก็พลิกให้ดูแล้วตอนแรก โออิชิ
วันนี้ cover เป็นเดอะทอยเหรอ
เหมือนเหรอ ถามอะไรอ่ะ
มีคนเคยทักไหมว่าตาเหมือนปลาทอง
ตาโตอ่ะนะ
หัววุ้นด้วยเนี่ย
เหรอ
นี้เป็นมือสั่นในตำนาน อย่าดูซิลองคีบขึ้นมา มือสั่นในตำนานอันน่ะ พวกไอ้แว่นเอ้ยไอ้พวกแว่นอะไรอะทำไมทำหน้าอย่างนั้นอะ
เกลียดวาซาบิป่ะ ไม่ได้ตั้งใจกินนะแบบมันชอบแอบอยู่ในซูชิอ่ะ
อ๋อเขาใส่มาในซูชินะ
เราไม่รู้
เราจะป้อนวาซาบิมอส
ไม่เอา
ฮะ เอ้ยวาซาบิไง
ไม่เอากินไม่ไหว
เขาบอกว่าช่วยต้านโควิด
ไม่เอาไม่กิน